สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขนะคะเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นเลขฝันนะคะรวมเด็ดเลขฝันเลยนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะอ่ามาดูกันนะคะสาวฝันนะคะเรื่องราวความฝันจะเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะก็สาวท่านนี้นะคะได้โพสต์เอาไว้เนาะบอกเอาไว้นะคะว่า วันนี้นะคะ ฝันเห็นเลขนะคะ สีแดงเลยนะคะ ในฝันนะคะก็บอกด้วยนะคะว่า ดีนะที่ ซื้อติดไว้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะว่า ซื้อขึ้นนะคะ บวกลงด้วยเนาะซึ่งตัวเลขที่ฝันว่าเห็นเป็นเลขสีแดงเนาะตัวเลขนั้นก็คือ ชุดนี้นะคะชุดเดียวเลยนะคะเห็นเป็นสีแดงนะคะเจ็ดแปดนะคะ เพื่อนๆก็ลองเนาะซื้อไว้นะคะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเลขชุดต่อมากันนะคะความฝันต่อมาเลยนะคะ ก็สำหรับฝันนี้นะคะก็มี ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะได้โพสต์เอาไว้นะคะว่า หนุ่มฝันนะคะ ฝันนะคะเช้านะคะ เช้าวันที่ เก้าเดือนสามนะคะปี หกสามนะคะ บอกเอาไว้นะคะว่าเห็นเลขเนาะ สีดำนะคะ ตัวเลขที่เห็นนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะคะ เลขตัวนี้นะคะ ซึ่งนะคะหากตัดออกมานะคะ ดึงออกมาได้เลยนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ กับ เก้าเจ็ดแปด ชุดสองตัว หนึ่งเก้านะคะ เจ็ดแปด เก้าเจ็ด และ หนึ่งแปด นะคะ ชุดนี้เนาะเพื่อนๆก็ลองนะคะ เอาไปลุ้นนะคะ ฉลากกินแบ่งดูนะคะ เพื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ เชื่อว่ามองหาเลขเด็ดอยู่แน่เลยนะคะ มาดูนะคะ ตัวเลขชุดต่อมากันนะคะ ก็มาดูกันนะคะ สาวท่านนี้นะคะได้โพสต์บอกเอาไว้เรื่องราวความฝันนะคะ สาวฝันนะคะ บอกไว้เนาะว่า เรื่องราวความฝันนะคะ เมื่อคืนนะคะ แมวนะคะที่เลี้ยงไว้ ไปคาบหวยรัฐบาลนะคะ ของคุณยายเนาะ ที่ตรวจแล้วนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีหกสองนะคะ แต่นะคะว่า แต่ไม่ถูกนะคะ เลยเอาทิ้งถังขยะนะคะ ในบ้าน แล้วนะคะ มันไปคาบมาวางไว้ที่หน้าตักนะคะ ที่หน้าตักคุณยายนะคะ ตัวคุณยายเองนะคะ ก็เอาไปทิ้งอีกนะคะ มันก็คาบกลับมาอีกนะคะ ทั้งหมดนะคะสามครั้งเลยนะคะที่มันทำอย่างนี้นะคะคืออ่า แมวที่เลี้ยงไว้นะคะไปคาบหวยรัฐบาลนะคะของคุณยายนะคะที่ตรวจแล้วนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีหกสองเนาะแต่ไม่ถูกนะคะเลยเอาทิ้งถังขยะในบ้านนะคะแต่แมวตัวนั้นเนาะมันก็ไปคาบมาวางไว้ที่หน้าตักคุณยายนะคะคุณยายก็เอาไปทิ้งอีกนะคะมันก็กลับคาบกลับมาอีกนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะทั้งหมดเลยสามครั้งนะคะสามครั้งเลยนะคะ อ่ามาดูนะคะเลขท้ายนะคะของลอตเตอรี่ใบนั้นเนาะอ่าไม่แน่นะคะว่า อ่าน้องน่าจะให้โชคนะคะอ่าอาจจะบอกบอกบอกโชคเรานะคะแต่แบบ เราก็ฟังภาษาน้องเขาก็ไม่รู้เรื่องเนาะภาษาแมวนะคะอ่าน้องเขาก็จะบอกนะคะมันก็ เราก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาก็พูดภาษาเราไม่ได้ประมาณนี้นะคะเขาก็เลยเออไปคาบนะคะเอาลอตเตอรี่นะคะงวดก่อนนะคะงวดก่อนๆนู้นนะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเลยนะคะเอามาให้นะคะคุณยายเนาะมาวางไว้หน้าตักนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะตัวเลขนะคะเลขท้ายนะคะ อ่าเลขท้ายนะคะของลอตเตอรี่ที่แมวนะคะคาบมาให้คุณยายถึงสามรอบเลยนะคะก็คือ เป็นเลขท้ายของลอตเตอรี่นะคะเจ็ดศูนย์สามนะคะ ศูนย์หนึ่งเก้าและนะคะ หกศูนย์สาม อ่า ทั้งหมดนะคะสามชุดนะคะสามชุดนะคะที่ แมวตัวนี้นะคะไปคาบนะคะลอตเตอรี่เอามาให้นะคะคุณยายนะคะ ก็ลองลุ้นดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะอีกหนึ่งนะคะชุดต่อมานะคะคือชุดสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับนะคะชุดนี้นะคะเป็นเลขฝันนะคะสาวฝันเนาะ บอกเรื่องราวเอาไว้นะคะว่า ฝันเห็นนะคะ คนแก่ ให้เลขนะคะ หกสองห้าเก้านะคะ ชุดนี้นะคะหกสองห้าเก้าเนาะอ่าขอบอกไว้เลยนะคะว่าอาจจะเป็นอะไรที่บังเอิญมากนะคะคือวันนี้จ๋าก็ไปสอยลอตเตอรี่มานะคะไปสอยมาเนาะชุดนี้เลยนะคะบอกไว้เลยนะคะบังเอิญมากสองห้าเก้านะคะผิดแค่ตัวเลขหกเป็นเลขหนึ่งเนาะอ่า ห้าเก้านะคะ คือที่จ๋าไปสอยลอตเตอรี่มานะคะ ก็ขอบอกไว้เลยนะคะว่าอ่าลอตเตอรี่นะคะ ห้าเก้านะคะ ตัวจ๋าไปเลือกเอานะคะ ทั้งหมดนะคะ เหลืออยู่สี่ชุดนะคะ แต่จะ <laughs> ยอดเงินก็ไม่พอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ตั้งใจไปเต็มที่นะคะ ก็อยากได้เยอะนะคะ แต่ว่าเอาเมื่อวานนี้เห็นเป็นสิบชุดเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เหลืออยู่สี่ชุดเนาะจ๋าก็ไปสอยมานะคะสองชุดนะคะ ก็เหลือติดแผงอยู่แค่อ่าสองชุดเท่านั้นนะคะ เออบังเอิญมากนะคะที่ได้ชุดนี้มานะคะ โอ้ถ้านะคะให้โชคก็โอ้เต็มเต็มเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แต่นะคะเราก็ต้องรอลุ้นกันดูนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะที่จ๋าได้มานะคะ ก็เป็นเลขฝันของจ๋าเองเมื่อคืนหากใครที่ย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปของจ๋าที่เป็นฝันที่ได้ กอด ไหโบราณนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองไปเสี่ยงโชคดู แต่ว่าลองย้อนกลับไปฟังเรื่องราวความฝันนะคะ ที่จ๋าฝันได้มานะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันเนาะเอ่อเป็นชื่อคลิปนะคะของ เอ่อเลขฝันนะคะ คือฝันว่า มีน้องท่านนึงเนาะก็มานั่งกอดไหแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ก็บอกตัวเลขจ๋ามานะคะ และก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีโชคร่วมกันนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองซื้อติดไว้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีใน การลุ้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ